สวัสดีครับ เราขึ้นไปแล้วนะครับ นี่ครับ ท่านผู้ชม ต้นถัดปลาเลยครับนี่ครับน้ำกระจายเลยครับ จากพวกฟันทางขาดไปเลยครับนี่ครับท่านผู้ชม นะครับอาจารย์เราขึ้นไปแล้วนะครับ ที่ ไม่ยั้งเลยครับ ปีนขึ้นไปแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับอาจารย์เราขึ้นไปแล้วครับตัดแล้วนะครับ นี่ครับฟุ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 บ อ้าวคายอดไปเลยอาจารย์ สบายใจได้ โอ้โหลอยลงน้ำแบบสวยงามนะครับต่อเนื่อง อาจารย์เขามีความสามารถสูง นี่ครับ ฟุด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  โอ้โห กระจายนะครับ เรียบร้อยครับ เรือนี้ก็ดึงกระดึกกระดึกกระดึกเลยนะครับท่านผู้ชม ผมถึงยวงเลย ไงครับอาจารย์บอกทั้งยวงเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ อาจารย์เอาไม้ไหม มีเทคนิคครับ จะตัดต้นทิ้งเลยครับ โอ้โหสวยงามมากครับนี่ครับท่านผู้ชมโอ้โหน้ำนี่กระจายมาโดนพรมเลยครับดีไม่เข้า โทรศัพท์ไปเลยนะครับ อาจารย์ก็เหมือนเดิมครับเลื้อยลงมาแล้วครับ มาเป็นไงครับนี่ครับ พี่สุดหล่อเราก็ลงมาแล้วนะครับ มาแล้ว สวัสดีครับยามเช้าๆนะครับเอาเผาลอยน้ำเต็มนะครับสวัสดีครับ